นี่คือเรื่องราวที่ทำเอาทุกคนต้องตะลึงคณะกรรมการสภาแห่งนี้กำลังหัวเสียและโมโหที่ศาลตัดสินยกฟ้องให้กับพลเอกยศสิงห์เหลี่ยมเลิศซึ่งเป็นจำเลยหลักในคดีทุจริตแต่ผู้เกี่ยวข้องคนอื่นๆกลับโดนคดีเข้าอย่างจังและนี่แหละคือจุดที่หลายคนอาจพลาดเห็นถ้าเรื่องแบบนี้เป็นแบบแผนจะทำให้ไม่มีนักการเมืองฝ่ายบริหารคนไหนผิดอีกต่อไปเลย แต่มาฟังรายละเอียดกันดูนะครับเพื่อให้เราเข้าใจกันชัดเจนยิ่งขึ้น วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่รัฐสภานายชุติพงศ์พิภพภิญโญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดระยองพรรคประชาชนในฐานะเลขานุการคณะกรรมการ กมธ.ความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศได้พูดถึงวาระการประชุมของกมธ.ในวันนั้นซึ่งเกี่ยวข้องกับกรณีของพลเอกยศสิงห์เหลี่ยมเลิศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตนายชุติพงศ์อธิบายว่านี่เป็นการติดตามความก้าวหน้าของการชี้มูลความผิดจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ป.ป.ช.ซึ่งมีมติเสียงเอกฉันท์แปดต่อศูนย์ก่อนที่พลเอกยศสิงห์จะขึ้นดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ในที่ประชุมกมธ.ได้เชิญตัวแทนจากป.ป.ช.อัยการสูงสุดผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราและนายอำเภอบางปะกงมาบอกเล่าข้อมูลเพิ่มเติมด้วยเพื่อดูว่าการชี้มูลและคำสั่งให้ดำเนินการต่อไปยังกระทรวงมหาดไทยตอนนั้นซึ่งพลเอกยศสิงห์เคยเป็นนายกเทศบาลตำบางเพิ่งมีความคืบหน้าแค่ไหนและกระบวนการยุติธรรมเป็นอย่างไร นายชุติพงศ์เล่าต่อไปว่าจากเอกสารที่รวบรวมมาพบว่าการชี้มูลเกิดขึ้นช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก และหลังจากนั้นกระบวนการยุติธรรมพบว่าจำเลยในคดีมีทั้งหมด เจ็ด คนโดยจำเลยคนที่ สองถึงเจ็ด มีความผิดแต่พลเอกยศสิงห์ซึ่งเป็นจำเลยคนแรกกลับถูกยกฟ้องในข้อหาทุจริตและคอร์รัปชัน ดังนั้นจึงเกิดคำถามว่าทำไมถึงยกฟ้องและมีการอุทธรณ์หรือไม่ซึ่งกรณีนี้มีจุดที่น่าสงสัยมากมายทีเดียว เราต้องเดินหน้าค้นหาข้อเท็จจริงต่อไป เพื่อให้สังคมได้รับความกระจ่างเพราะบุคคลที่อยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีซึ่งเป็นหน้าที่สูงสุด มีความรับผิดชอบและภารกิจที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมทั่วประเทศ จะส่งผลกระทบที่รุนแรงมากขึ้นหากมีพฤติกรรมที่ผิดปกติในการทำงานเหมือนในกรณีที่ผ่านมาจนถูกป.ป.ชช้างชี้มูลนายชุติพงศ์กล่าวเช่นนี้เพื่ออธิบายให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นลองนึกดูนะครับถ้ารัฐมนตรีคนหนึ่งทำผิดพลาดก็อาจกระทบถึงเศรษฐกิจและชีวิตของชาวไทยนับล้านคนได้ นายชุติพงษ์เน้นต่อไปว่าประเด็นสำคัญจะมุ่งเน้นที่ผลการสอบสวนเบื้องต้นและผลสอบสวนขององค์ป.ป.ช.ที่นำไปสู่การมติเอกฉันท์จนฟ้องศาลรวมถึงการอุทธรณ์จากจำเลยที่ถูกยกฟ้องเพราะจำเลยคนแรกเป็นจุดเริ่มต้นและมีส่วนร่วมแต่สิ่งที่น่าประหลาดใจคือจำเลยคนที่ สองถึงเจ็ด ถูกตัดสินลงโทษแต่จำเลยคนแรกกลับรอดถ้าใช้หลักการแบบนี้ก็คงไม่มีนักการเมืองในฝ่ายบริหารคนไหนจะผิดอีกแล้วและนี่แหละคือจุดที่หลายคนอาจเห็นต่างบางคนอาจคิดว่ามันยุติธรรมแต่บางคนอาจสงสัยว่ามีอะไรซ่อนอยู่ เมื่อถูกถามว่าสุดท้ายหากตรวจสอบแล้วพรรคประชาชนจะส่งเรื่องนี้ไปให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินคุณสมบัติของพลเอกยศสิงห์หรือไม่นายชุติพงศ์บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการพิจารณาจริยธรรมหรือคุณสมบัติเพราะมันเป็นเกณฑ์ที่ไม่ชัดเจนในการตัดสินการดำรงตำแหน่งแต่ในฐานะสมาชิกสภาที่มีหน้าที่ตรวจสอบฝ่ายบริหารก็จำเป็นต้องทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังเพื่อรักษาประโยชน์ของชาติและคงตอบตัวเองไม่ได้ว่าทำเต็มที่แล้วหรือไม่ถ้าปล่อยให้เรื่องที่ยังมีข้อสงสัยลอยไป ส่วนพฤติกรรมการทุจริตของพลเอกยศสิงห์นายชุติพงศ์อธิบายว่ามีการอนุมัติก่อสร้างอาคารที่อยู่ห่างจากสำนักงานเทศบาลเพียงไม่กี่ร้อยเมตรจากเอกสารพยานยืนยันว่าพลเอกยศสิงห์ไปตรวจสอบการก่อสร้างอย่างน้อยสัปดาห์หนึ่งครั้งรวมถึงเอกสารที่เซ็นเบิกเงินจ่ายให้ผู้รับจ้างและแม้ว่าจะระบุว่าการก่อสร้างยังไม่เสร็จแต่ก็เซ็นเบิกเงินออกมาเรื่องแบบนี้กลับไม่ถือเป็นความผิดแม้ปปชช้างจะชี้มูลแปดต่อศูนย์ดังนั้นวันนี้จึงต้องถามปปชช้างและอัยการสูงสุดว่าจะดำเนินการต่ออย่างไรเพราะจำเลยที่ สองถึงเจ็ด ซึ่งเป็นผู้รับจ้างและข้าราชก หาระล้วนมีส่วนผิดหมดแต่คนเซ็นสุดท้ายที่มีอำนาจในการหยุดยั้งการทุจริตครั้งนี้กลับไม่ผิด มันเกิดขึ้นได้อย่างไรกันแน่ ในหลายกรณีที่คล้ายคลึงกันนี้มักจะเป็นนักการเมืองระดับสูงหรือข้าราชการที่โดนก่อนแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นคนที่มีอำนาจเซ็นสูงสุดรอดปลอดภัยและนี่คือจุดที่หลายคนอาจพลาดเห็นจะเกิดอะไรขึ้นถ้าบุคคลนี้ขึ้นเป็นรัฐมนตรีการเซ็นเอกสารจะตกเป็นหน้าที่ของข้าราชการที่ส่งเอกสารแทนหรือไม่ นี่เป็นปัญหาของอำนาจบริหารที่อยู่ในมือของคนที่มีประวัติพฤติกรรมที่เคยถูกชี้มูลซึ่งหลังจากปปชช้างชี้มูลก็มีคำสั่งให้ถอดถอนแต่พลเอกยศสิงห์ลาออกก่อนเสียแล้ว ดังนั้นจึงไม่สามารถถอดถอนตามขั้นตอนได้นายชุติพงศ์กล่าว วาวสรุป แล้วคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้มันยุติธรรมหรือไม่ที่รัฐมนตรีคนหนึ่งรอดจากการถูกฟ้องในคดีทุจริตขณะที่คนอื่นโดนหรือบางคนอาจเห็นว่าเป็นการปกป้องอำนาจสูงสุด แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ข้างล่างสิครับมาคุยกันดูว่าอะไรคือความยุติธรรมที่แท้จริงในระบบการเมืองไทยวันนี้